สวัสดีครับ จากช่องวัฒนามาแชร์ วันนี้เราจะมาแนะนำโชว์รูม MG สาขานางรองนะครับ เดี๋ยวเชิญชมเลยนะครับ โชว์รูมมาตรฐานและศูนย์บริการ ตั้งอยู่เลขที่ 103/2 ถนนโชคชัยเดชอุดม ตำบลถนนหัก อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ MG High-Tech สาขานางรอง เดี๋ยวเชิญแวะชมโชว์รูมขายได้เลยนะครับ คันแรกเป็น MG3 นะครับ ราคาอยู่ที่ 589,000 บาท คันต่อมาเป็น MG ZS นะครับ ราคาอยู่ที่ 739,000 บาท คันต่อมานะครับเป็น MG HS PHEV นะครับ เป็นรถ Plug-in Hybrid รุ่นล่าสุดของ MG คันนี้ราคาที่1,359,000 บาทครับ มาพบกับรถกระบะกันบ้างนะครับ คันนี้เป็น MG Extender เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 859,000 บาทครับ และคันต่อมานะครับเป็น MG Extender เกียร์ธรรมดา คันนี้ราคาที่ 759,000 บาทครับ หากสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามโปรโมชั่นได้นะครับกับเซลล์เจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแวะชมแผนกบริการกันบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ สำหรับสาขาเรานะครับ มีจำนวนช่องจอดอยู่ 4 ช่องจอดนะครับ ซึ่งเพียงพอกับการรับลูกค้าได้แต่ละวัน มีทีมงานมืออาชีพนะครับ คอยดูแลรถลูกค้าและให้คำปรึกษา กับช่องวัฒนามาแชร์ by เซลเจี๊ยบนะครับ